สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ หรือฟีฟ่าส่งหนังสือยืนยัน การแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ทีมชาติไทยพบกับอินเดีย เป็นการแข่งขันฟุตบอล FIFA International A Match และมีการนับคะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งในระดับ Tier 1 สำหรับ FIFA International A Match มาจากแนวคิดที่ฟีฟ่าต้องการจัดระเบียบ และสร้างมาตรฐานให้การคำนวณคะแนนอันดับโลก หรือฟีฟ่าแรงกิ้งมีความน่าเชื่อถือและแม่นยำมากขึ้น ซึ่งเกมที่ได้รับการพิจารณาว่าเป็นระดับ A Match มีหลายรูปแบบ คือเกมทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆ อย่างเป็นทางการเช่นฟุตบอลโลก ศึกคอนเฟเดเรชั่นคัพ ฟุตบอลยูโร และฟุตบอลเอเชียนคัพ ไม่ว่าจะเป็นรอบคัดเลือก หรือรอบสุดท้าย ถือว่าเป็น A Match ทั้งหมด ขณะเดียวกัน ฟุตบอลทัวร์นาเมนต์พิเศษ เกมอุ่นเครื่อง หรือแมตช์กระชับมิตรก็สามารถเป็นเกม A Match ได้เช่นกัน แต่มีเงื่อนไขอย่างแรกคือ ต้องเป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติชุดใหญ่พบกับทีมชาติชุดใหญ่เท่านั้น นอกจากเรื่องของตัวผู้เล่นที่ต้องเป็นทีมชาติชุดใหญ่แล้ว เจ้าหน้าที่ผู้ตัดสินของเกม A Match ต้องเป็นผู้ตัดสินระดับฟีฟ่ารวมไปถึงผู้ช่วยผู้ตัดสินไลน์แมนก็ต้องเป็นฟีฟ่าด้วยเช่นกัน นอกจากนี้เกม A Match แต่ละนัดต้องเว้นระยะเวลาทิ้งช่วงห่างกันไม่น้อยกว่า 48 ชั่วโมง และต้องส่งรายงานแมตช์การแข่งขัน รวมทั้งรายชื่อผู้เล่นไปยังสำนักงานเลขาธิการฟีฟ่าและ AFC อีกด้วย สำหรับการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องระหว่างทีมชาติไทย ทีมอันดับ 99 ของโลก กับอินเดีย ทีมอันดับ 127 ของโลก จะแข่งขันกันในวันที่ 4 มิถุนายน 2568 โดยเวลาและสนามแข่งขันจะมีการยืนยันอีกครั้ง โดยจะถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 และเป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมความพร้อมก่อนการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกแมตช์เดย์ที่ 2 ที่ทีมชาติไทยมีโปรแกรมที่จะพบกับเติร์กเมนิสถาน ทีมอันดับ 145 ของโลก ในวันที่ 10 มิถุนายน ถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 โดยเวลาและสนามแข่งขันจะมีการยืนยันอีกครั้ง
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN